はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้ผมก็จะมาพูดถึงตัวอาวุธระดับ 9 ดาวที่เป็นของกิจกรรมหน้าหนาวในช่วงต้นปี 2024 แบบนี้นะครับก็จะเป็นอาวุธตัวนี้กันเลยนะครับ กับอาวุธที่จะมีชื่อซีรีส์ว่าบาริโอคูลูหรือในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global จะเรียกว่าวาริโอคูนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่เป็น rarity ระดับ 9 ดาว พลังโจมตีเริ่มต้นจะอยู่ที่ 620 หน่วย แล้วก็ถ้าหากว่าบวกเป็น 80 ที่เป็นสูงสุดตอนนี้ได้นั้น ก็จะกลายเป็น 1,034 หน่วยกันเลยนะครับ จะเป็นอาวุธที่ไม่มีธาตุแล้วก็ใช้งานได้แต่ตอนเลเวล 50 เป็นต้นไป แล้วจะมี augment เริ่มต้นให้ 2 สล็อต แล้วก็จะมี augment ประจำกิจกรรมเนี่ยติดมาด้วยเสมอเลยนะครับ แล้วก็ช่วงพลังโจมตีนั้นก็จะเป็น 50%จนถึง 100%นะครับนี่คือรายละเอียดคร่าวๆของตัวอาวุธตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว augment ของกิจกรรมกันบ้างนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของ augment กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ซึ่งนี้จะเป็น augment ที่จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ 3%เป็นมาตรฐานนะครับสำหรับตัว augment กิจกรรมในครั้งนี้นั้นก็จะเริ่มมีการเพิ่มเอฟเฟกต์เนี่ยนอกกิจกรรมกันแล้ว คือที่ผ่านมานะครับเรื่องกับ augment กิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นมีผลเฉพาะกับในกิจกรรมเท่านั้น ถ้าหากว่านอกกิจกรรมไปเนี่ยมันจะไม่มีผลนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ augment กิจกรรมนั้นมีการเพิ่มเรื่องกับพลังโจมตี 3%ให้เสมอเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไปทำการสู้กับ monster ที่มีการติด symbol ของกิจกรรม 3 ตัวในครั้งนี้ก็คือจะมีทั้งคริสต์มาส 2023 New Year 2024 แล้วก็ Winter 2024 นะครับในช่วงเวลา 3 กิจกรรมนี้นั้น ถ้าหากสู้กับ monster กิจกรรมนะ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 5%เพิ่ม damage resist เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็เพิ่มอัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก 15%ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสายเอฟเฟกที่ก็จะคล้ายๆกับของเก่า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะน้อยกว่ารอบก่อนๆนะครับ เนื่องจากว่านี้มันเป็นอาวุธที่มันเริ่มเป็น rarity แบบระดับ 9 ดาวกันแล้ว status มันจะมีค่า base ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เลยจะมีการเพิ่มให้กับพลังโจมตี หรือว่าอัตรา critical เนี่ยน้อยกว่ารอบที่แล้ว อันนี้ก็เลยมีการเพิ่มแค่พลังโจมตี 5% damage resist 20 กับอัตรา critical 15%นั่นเองนะครับนี่คือความสามารถของตัว augment กิจกรรม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ potential หรือออฟทอง สำหรับตัว potential หรือออฟทองของตัวอาวุธตัวนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากอาวุธกิจกรรมตัวอื่นเหมือนกันนะ ก็คือเริ่มจากเพิ่มพลังโจมตีกันก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับตัวอาวุธชนิดนี้นั้น จะมีการเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ 17%ตอนเลเวลแรก เลเวล2 19%เลเวล3 21%เลเวล4 23%เลเวล5 24%แล้วก็เลเวล6จะเป็น 29%นั่นเองนะครับ นี่คือเอฟเฟกต์แรกที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตี ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 เอฟเฟกต์ด้วยกัน ซึ่งมันจะเหมือนกันในทุกเลเวลกันเลยนะครับ นั่นก็คือจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ Damage Resist ลดการใช้งาน PP แล้วก็เกจ Photon Blast จากการโจมตีเนี่ยจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 10%ด้วยกันนะครับ ซึ่งสายเอฟเฟกต์หลังนี้เนี่ยมันเหมือนกันในทุกเลเวลแล้วก็เพิ่มอยู่ที่ 10%นั่นเองนะครับ ก็จัดว่าเป็น potential อาวุธตัวหนึ่งที่สามารถไปได้ทุกที่กันเลยนะ ก็คือมันแบบมีการเพิ่มพลังโจมตีให้เลย แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะหลากหลาย โดยที่ไม่มีเงื่อนไขมาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบว่าต้องการอาวุธแบบง่ายๆในช่วงเวลากิจกรรมในช่วงนี้ ก่อนที่จะมีการอัปเดตอาวุธตัวใหม่เข้ามาเนี่ยก็สามารถใช้อาวุธตัวเนี้ยเป็นอาวุธหลักไปแทนได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดของตัวอาวุธตัวนี้ ต่อไปก็จะเป็นที่มาของอาวุธตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็สำหรับตัวอาวุธซีรีส์ Variocool นั้นจะเป็นอาวุธที่มีการ drop จาก monster ที่มีการติด symbol ของกิจกรรม แล้วก็สามารถมาแลกกับ NPC คนนี้ได้นะครับ ก็คือจะเป็น NPC ที่ดูแลกิจกรรมทั้ง 3 ตัวในครั้งนี้ทั้งตัวคริสต์มาส New Year แล้วก็ Winter นั่นเองนะครับ ก็คือการที่เรานำตัวแต้ม Slot Point เนี่ยมาทำการแลกนั้นก็สามารถได้รับอาวุธพวกนี้กันไปใช้งานกันได้ แล้วก็จะเป็นอาวุธที่มีการทำของมาค่อนข้างจะเยอะระดับหนึ่งกันเลยนะครับ ก็คือมีได้กับการตีบวก 60 มาให้ แล้วก็จะมี limit เนี่ยมีการปลดล็อกมากันแล้วด้วยนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีการเสียของในการปลด limit ในการตีบวกก็คือสามารถบวกต่อกันไปได้เลยนะครับ มันจะมี augment เบื้องต้นมาให้ Potential ก็จะเป็นเลเวล6ให้มาแบบในทันทีกันเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการทำอาวุธซีรีส์นั้นก็แนะนำว่าให้เก็บแต้มมา 20,000 ทำการแลกอาวุธต้องการมา แล้วก็ค่อยไปทำการตีบวกเพิ่มทำการไป augment กันต่อไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องเกี่ยวกับตัวฟิกซ่านั้นก็แค่ไปหาฟิกซ่าที่เราได้รับจากการไปฟาร์ม monster กิจกรรมลงเรื่องเกี่ยวกับตัว Limited Quest หรือว่าจะเป็นหอคอยลูเชียลูเนี่ยก็มีการรับเรื่องของอาวุธกิจกรรมด้วยเช่นกันนะครับ หรือว่าจะมาหาซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ เราก็ทำการลอง search หาอาวุธกิจกรรม search หาชื่ออาวุธกิจกรรม แล้วก็ลองติ๊กหาเรื่องเกี่ยวกับพี skill หรือก็คือเป็นเรื่องของฟิกซ่าเองนะครับ ก็ลองไปหาดูกันดูว่าอาวุธที่เราต้องการเนี่ยมีใครที่ขายฟิกซ่าแบบดีๆ ราคาโอเคไหมก็ทำการซื้อมาแล้วก็ค่อยทำการย้ายไปอยู่ในตัวอาวุธหลักของเราที่แลกมาจากตัวร้านค้าก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับฟิกซ่าที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็ถ้าหากว่าเป็นในช่วงเวลากิจกรรมนั้นก็จะแนะนำเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว ฟิกซ่าเทลูมินะหรือก็คือเทอร์มินอลนะครับที่เป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีตอนที่ทำการโจมตีแบบติด critical หรือว่าถ้าหากใครที่ต้องการแบบใช้งานนอกกิจกรรมได้ด้วยก็จะมีตั้งแต่ตัวฟิกซ่าวีที่แบบเป็นการตีจุดอ่อนมีเรื่องกับตัวฟิกซ่าที่ จะเป็น Fatal อยู่ไหนวะฟิกซ่า Fatal นะครับก็คือจะเป็นฟิกซ่าที่มีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับอัตรา critical เพิ่มขึ้น หรือว่าถ้าหากใครที่แบบว่าอยากจะแบบสุดๆกันไปเลยนะ ก็จะนำเป็นตัวนี้นะครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวฟิกซ่าอาบันดาคุหรือก็คืออาบันแดกนั่นเองนะครับ มันจะเป็นฟิกซ่า ที่ถ้าหากว่าต้องการจะแบบพลังโจมตีสูงสุดในแผ่นตอนนี้นะฟิกซ่าตัวนี้คือคำตอบนะครับแต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องมีการใช้เรื่องเกี่ยวกับ augment ที่แตกต่างกันเนี่ยมากถึง 20 ตัว ถึงจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีที่สูงสุดถึงระดับนั้นนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องกับตัวฟิกซ่าที่จะแนะนำนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ต้องการทำอาวุธตัวเนี้ยแบบดีๆ มีการใส่แบบหรูๆเข้าไปเลยนะครับผมจะแนะนำว่าให้เริ่มทำตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ คือมันจะเป็นช่วงแรกกิจกรรมของอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2024 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2024 นั้น มันจะมีการบวกเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มโอกาสติด Great Success เพิ่มขึ้น ซึ่งการเพิ่มตรงนี้เนี่ย มันจะบวก 90% บวกกับ base มาตรฐาน 10%ก็หมายความว่าจะติด Great Success ในทุกครั้งที่มีการตีบวกกันเลยนะครับ แล้วก็ยังมีการบวกเพิ่มการทำ augment เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10%กันด้วย ก็สำหรับคนที่ต้องการทำอาวุธกิจกรรมตัวนี้ หรือว่าทำอาวุธตัวอื่นเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้เราทำตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปจะ work ที่สุดในช่วงเวลากิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวอาวุธซีรีส์นี้ที่เป็นอาวุธกิจกรรมในช่วงปีใหม่ปี 2024 นั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากจบกิจกรรมในครั้งนี้ไปปุ๊บเขาก็มีการประกาศมาแล้วนะครับว่ามันจะมีอาวุธตัวใหม่ แล้วก็จะมีชุดเกราะที่เป็นเรียลิตี้ขั้นใหม่กันด้วยนะครับหลังจากที่เราอยู่กับตัวชุดเกราะแบบ8ดาวมานานแล้วเนี่ยมันกำลังจะมีขั้นใหม่กันแล้วนะครับจะเป็นยังไงก็รอติดตามในตัวไลน์ headline กันได้ และผมก็จะกลับมาทำคลิปกันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้ด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน